สวัสดีครับพบกับผมเป้บ้านใหม่รถมือสองนะครับ วันนี้ผมจะมา อ่ารีวิว Toyota Tiger d โฟร์ ดี ปี สองพันสี่ นะครับ อ่าเป็นเป็นตัว J กระจกมือหมุนนะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินดูรอบคันนะครับ นี่ได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นะครับ ตัว J เนาะ สภาพถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้นะเครื่องดีนะเครื่องดีนะนี่นะครับ อ่านี่นะเพื่อนๆ ตามเพื่อนเดินดูรอบคันนะหนึ่งรอบ นี่นะครับ นี่นะครับ เนาะ ก็ถือว่าสวยอะ่ะก็ถือว่าสวยเลยแหละเอางี้ดีกว่าแต่ราคาก็สวยงามด้วยแหละ ผมคันนี้ขาย เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคามีไว้ต่อรองนะครับเล่มเอกสารพร้อมภาษีหก ป้ายทะเบียนไม่มีป้ายทะเบียนหาย ไม่เป็นไรก็โอนย้ายไปจังหวัดอื่นมันก็ใช้ได้แหละ เป็นป้ายบุรีรัมย์นะครับ ป้ายทะเบียนมันหล่นหาย เป็นตัว J มันจะเป็นกระจกมือหมุนนะครับตัวนี้เนาะจะเป็นมือหมุนเนาะ อ่าพวงมาลัย power คอนโซลคอนโซล ไม่มีแตกลายงานะครับตรงนี้จะมีตำหนิตรงนี้นะครับตรงเบาะเบาะตรงนี้มันขาด นี่แหละจุดเดียวนะครับนี่เบาะนี้เบาะเดียว ครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับตรงนี้ก็ถือว่าโอเคครับผม นี่ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับรถได้เดิมคันนี้ นี่นะครับ <coughs> ขออนุญาตนะ นี่นะครับอ่ะ เดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงหน้า เดี๋ยวตามรถให้ดูนะครับ ชึบ รถวิ่งมาสามแสนสองนะครับ นี่ครับไม่สามแสนสอง สามแสนสองแท้นะครับไม่มีกรอถ้าวิ่งเก้าหมื่นเนี่ยถือว่าปกติผิดปกตินะรถขนาดนี้อ่านี่สตาร์ททึมเลยนะครับทึมเลย ทึมละ นี่เลยสตาร์ทเครื่องนิ่งๆนะครับเครื่องนิ่งมาก บอกเลยเครื่องนิ่งมาก ภาษีหกนะครับเพื่อนๆ นี่ รถไม่เคยขยับเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ตัวเลขอยู่นะครับ ไม่เคยขยับนะครับสติ๊กเกอร์โรงงานอยู่นะครับ รถไม่เคยชนมานะครับ นี่นะครับถือว่าโอเคหมดนะครับรถไม่เคยขยับนะครับ นี่เนาะอ่า เครื่องไม่ไอนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับเครื่องไม่ไอถือว่าใช้ได้รถรถประมาณขนาดปีขนาดนี้ นี่นะครับนี่สติ๊กเกอร์ยังอยู่นะครับ รถถือว่าโอเคเลยแหละครับนี่นะครับปีสองพันสี่นะครับ สองพันสี่แท้ นี่ นี่อ่า โอเค ฝาโป้งก่อนแล้วกัน อ่ะตอนนี้รถสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ นี่นะก็ถือว่าโอเค โอเคนะ ตอนนี้นะครับ อัตราเร่งดีนะครับขับมาจากกรุงเทพครับคันนี้เดี๋ยวดับเครื่องก่อนเพื่อนๆแอร์เย็นนะครับไม่ต้องห่วงซีดงซีดีใช้ได้หมดนะครับ นี่นะครับตัวนี้ ฟังบลูทูธได้ครับ ก็ถือว่ารถสภาพถือว่าโอเคครับก็ถือว่าโอเค สำหรับรถหลักหมื่นเก้าหมื่นเก้าอันนี้ขายเก้าหมื่นเก้า เก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ได้รถสภาพนี้ไปเลยนะครับเก้าหมื่นเก้าพันบาท อ่ะเดี๋ยวผมพาดูคัสซีก็ได้ เดี๋ยวพาดูคัสซีให้มันละเอียดเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆมาไกล มันจะได้ไม่คัดซุงคัสซีไม่มีผุนะครับ นี่นะครับ ดูได้นะครับไม่มีผุนะครับคัดซุงคัสซี อ่าดูเม็ดอาร์คฝั่งนี้ อาร์คฝั่งนี้ยังอยู่นะครับ แสดงว่ารถคันนี้ไม่ได้พลิกได้คว่ำมานะครับนี่นะครับอยู่ครบ อ่า นี่ นี่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ รถราคาเก้าหมื่นเก้า นี่นะครับ เก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับเพื่อนๆ อ่าใครที่หาอยู่เนาะใครที่หาอยู่จากคันก่อนนะคันก่อนผมลงแปดหมื่นเก้าพันบาทโอ้คนโทรมาเยอะมากคันนี้ขอลงเก้าหมื่นเก้ารถไม่มีตำหนิเลยนะครับรถคันนี้ถือว่าสวย นี่นะนี่นะครับเพื่อนๆเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับรับผิดชอบการโอนทุกกรณีโอนให้ผ่านคืนเงินทุกบาททุกตังค์ฮะ นี่นะครับนี่นี่เลย โอเค โอเคนะครับสำหรับที่ใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรมาสอบถามได้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด หก สามผมเป้นะครับบ้านใหม่รถมือสองยินดีให้บริการครับ อ่าก็สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ